สวัสดีครับ คลิปนี้จะไม่แนะนำการทำ Google Keep นะครับ Google Keep นะครับ ก็วิธีการก็คลิกที่ไข่ปลาเก้าจุด แล้วก็ไปที่ Keep นะครับ K W E P ตัวนี้นะครับ คลิกเลยครับ คลิกปุ๊บขึ้นมานะฮะ อ่า มันก็จะขึ้นหน้า Keep ตัวนี้มาให้นะครับ Keep นี่มีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่ทำเหมือนลักษณะเป็น Post-it นะครับ เพื่อที่จะประกาศ กิจกรรมต่างๆ ให้คนอื่นได้รับทราบ มันจะต่างกันตรงที่ปฏิทินมันจะเป็นวันที่ที่กำหนด แล้วก็คนส่วนใหญ่จะดูได้ง่ายนะครับ แต่ Keep เนี่ยเหมาะสำหรับการทำงานเป็นกลุ่มนะครับทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็มาเช็คลิสต์กันว่าใครทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ วิธีการสร้างง่ายมากเลยครับ ไปที่คำว่าจดโน้ตตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาที่ตรงกลางตรงนี้ ตั้งชื่อของ Keep เลยครับ ตั้งชื่อของงานนะครับ ผมขอเป็น นัด คุยนะครับ นัดวางนัดวางแผนประชุม นัดวางแผนอะไรดีนะ นัดวางแผนเตรียมประชุมนะครับ ประชุมอีกแล้วนะครับ เตรียมประชุมนะครับ คิดไม่ออกก็เป็นประชุมนะฮะ จากนั้นเสร็จก็อันนี้คือชื่อใหญ่นะครับ ชื่อเรื่อง ต่อมาก็คือการจดโน้ตว่าเราจะนัดอะไรณ ตรงนี้ผมแนะนำให้ทำเป็นนะครับ checklist จะดูแล้วน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของ Keep มากกว่านะครับ ไปที่ไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่คำว่า อยู่ไหนเอ่ยอ๋อแสดงช่องทำเครื่องหมายเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะฮะ คลิกเลย คราวนี้ก็นัดคิดเลยครับว่าในการวางแผนการประชุมเราจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่น เตรียมเอกสาร นะครับ เตรียมเอกสาร เตรียม ไมค์สมมุตินะครับ ผมก็ใส่ไปก่อนนะครับ เตรียม ปากกา ผมขอคิดตามที่ผมคิดออกนะเวลานี้นะนะครับ แล้วก็ เตรียมอีกสักอย่างนะครับ เตรียม นะครับ วาระการประชุมอ่ะ อ่าสมมุติว่าเราสร้างในเรื่องของ อ่าหัวข้อในการนัดหมายได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็ไปเพิ่มนะครับ อันดับแรกคือแจ้งเตือนก่อนว่าเราจะแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ ตั้งค่าแจ้งเตือนได้ อันนี้ครับ ให้ไปแจ้งเตือนวันไหน นัดหมายวันไหนก็มาคลิกตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า วันนี้หรือเปล่า ก็คลิกเข้าไป นะฮะ เราสามารถกำหนดค่าแจ้งเตือนได้นะครับ นี่ครับ คลิกเข้ามาอีกทีหนึ่งขอโทษนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็กาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คลิกใหม่ อ่า เราสามารถกำหนดวันได้ใช่ไหมว่าจะให้นัดหมายวันไหนอย่างไรนะครับ ผมขอเป็นนัดหมายเป็นวันที่ สิบหกละกันนะครับ เวลา นะครับ ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยนะครับ เกิดซ้ำไหม ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกิดซ้ำนะครับ อ่า นัดหมายไป จากนั้นเสร็จก็นี่คือการแจ้งเตือนนะครับ เพิ่มเพื่อนมาได้ครับ ก็ใส่ครับเหมือนเดิม จะใส่เป็น Google Group ก็ได้ จะใส่เป็นใครก็ได้นะครับ ผมก็อนุญาตใส่เป็น Google Group แล้วกันนะครับ ไอ ที เอส ดี ยู นะครับ อ่า ชื่อกลุ่มผมเป็น ไอ ที เอส ดี ยู เอส ดี ไอ ที เอส ดี ยู นะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ at Google นะครับ G O O G L E <coughs> โทษครับ จามเลยครับ แล้วก็ G R O U P S นะครับ G R O U P S Group อันนี้คือกลุ่มของผม นะครับกลุ่มของผมหรือว่าใส่เป็นรายบุคคลก็ได้นะครับ ใส่เป็นรายบุคคลได้เลยเนี่ยถ้ามันมีอยู่แล้วมันก็จะ auto นะครับ ใส่ไปได้เลยอ่าใส่เป็นรายบุคคลก็ได้ วิทูลดุสิตอะไรเงี้ย โอเคนะครับ อันนี้คือเราดึงผู้เข้ามาร่วมงานนะครับ ถ้าได้แล้วก็โอเคก็กดบันทึกไป นะครับทีนี้เราก็ใส่สีไป นะครับ สีให้มันดูเด่นๆสีตรงนี้มันจะมีผลอยู่กับฝั่งเราเท่านั้นนะครับ ของเพื่อนๆจะไม่ขึ้นสีนะครับ ถ้าเพื่อนรับเข้าไปส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นสี เราสามารถเปลี่ยนของใครของมันได้นะครับ เพื่อให้เกิดความสบายตาในการดู แล้วก็ใส่รูปเพื่อจะให้มันดูน่าสนใจขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะผมก็เลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ อ่าดูเหมือนโพสต์อิทมันดูสวยๆนะครับ ตัวคลิปนะครับอ่าพออย่างนี้เสร็จก็เรียบร้อยครับ เราก็ได้นัดหมายไปแล้วนะครับ แล้วก็กดปิดได้เลย นะครับ กดปิดได้เลยนะครับ ก็คือเสร็จแล้ว นะครับ การนัดหมายก็เกิดขึ้นนะฮะเกิดขึ้น เราสามารถที่จะติ๊ก ว่าตรงนี้ทำแล้ว ตรงนี้ทำแล้วได้ เพื่อนที่ได้รับการนัดหมายก็จะเห็นเหมือนเราทุกประการนะครับ เห็นเหมือนเราทุกประการมันจะไปแจ้งเตือน หรือว่าถ้าเพื่อนเขาได้มี Google Keep ก็จะขึ้นโชว์เลยนะครับ สมมติเพื่อนว่าเฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้เตรียมนะเอกสารติ๊กออกได้ครับเขาก็จะทำไปทำมา แล้วก็เพื่อนสามารถที่จะเพิ่มรายละเอียดงานเข้าไปได้อีกนะครับ ก็คลิกเข้าไปแก้ไขอะไรต่างๆ ได้เหมือนเดิมเลยนะครับนะคลิกขึ้นมามันก็เข้ามาเพิ่มรายละเอียดงานกันอีกได้ ก็กลับมาทำแก้ไขเช่นเดิม นี่คือลักษณะของการทำ Google Keep นะครับนะครับ ลูกเล่นอย่างอื่นก็ประมาณนี้ครับ สามารถที่จะเพิ่มป้ายกำกับได้นะครับ ป้ายกำกับคือด้านซ้ายเนี่ยสังเกตของผมว่ามีงานด่วนงานประชุมงานเร่งด่วน ป้ายกำกับจะเป็นตัวแยก Keep นะครับ ให้เราว่างานประเภทนี้คือหมวดไหน มันจะได้แยกหมวดครับ ไม่เช่นนั้นเราดูตรงนี้เราดูแล้วตาลายใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราแยกเป็นหมวดมันก็จะดูง่าย นะครับ เนี่ยมันจะจัดหมวดเราก็สามารถที่จะจัดคลิปอันนั้นเป็นหมวดหมวดได้ โดยการเลือกที่คำว่าป้าย เพิ่มป้ายกำกับนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้สามป้าย ใครจะทำใหม่ก็กดที่ป้ายชื่อป้ายกำกับนะครับ ใส่ใหม่อ่านผมเขียนว่างาน งานประจำนะครับ สมมติว่างานประจำตัวนี้อ่ะก็เรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าหมวดการวางแผนเมื่อกี้ก็คืองานประจำนะครับ สังเกตดูเมนูด้านซ้ายงานประจำก็ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ก็คลิกเข้าไปดูอ่าก็จะมี อ่า Google Keep ที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับ Google Keep ก็การใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ แต่มีประโยชน์นึกถึงเป็นลักษณะของ checklist นะครับ ให้ติดตามกันในกลุ่มทั่วๆไปได้นะครับ เอาไปพัฒนาในองค์กรได้นะครับ สวัสดีครับ